วันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์วันที่ สิบสาม ผมเองก็ลืมไปแล้วนะครับว่านางสงกรานต์ปีนี้ มีพาหนะเป็นอะไร ดื่มอะไร กินอะไร สังสรรค์อะไรนะครับ ใครที่รู้นะฮะก็ ตีความกันเอาว่าปีนี้เป็นยังไง ถ้าเรามีความเชื่อที่ดี ความเชื่อที่สอดคล้อง อ๋อ ปีนี้เขาบอกว่าน้ำจะเยอะ อ้าว เราก็หาวิธีป้องกัน หรือว่าหาวิธีจัดการบริหารน้ำในบ้านเรานะครับ ใช้น้ำให้มีประโยชน์นะฮะ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราตีความแล้วก็นำไปใช้กับชีวิตนะครับ พอนึกถึงวันสงกรานต์ที่ไรสำหรับเด็กๆเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเทศกาลที่ มันมีความสุขมากๆ ตอนเด็กๆจำได้ว่าวันที่รอคอยที่สุดก็อาจจะมีสองวันเนาะ มีวันปีใหม่กับวันสงกรานต์ วันเกิดก็ไม่ค่อยได้รอคอยเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เป่าเค้กนะมีเป่าขนมครกบ้าง <laughs> มี อะไรพวกนี้บ้างนะ เค้กไม่ค่อยได้เป่า เป่าขนมครกอะไรพวกนี้ไป ตามเรื่องตามราวไป ก็จะรอวันสงกรานต์วันปีใหม่ <laughs> มีเสียงไม่ได้ไม่ใช่ sound effect นะครับ เป็นเสียงจริงๆนะครับ ก็จะรอวันสงกรานต์วันปีใหม่ วันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันของเด็กๆ จำได้ว่าวันสงกรานต์เนี่ยสมัยที่ เติบโตมาที่บ้านคุณยายนะครับ แถวถนนทหาร เป็นถนนการค้าสมัยนั้นนะ อยู่ใกล้กรมทหาร ใกล้สถานีรถไฟไปรษณีย์ โอ้โห การค้าขาย โตมากับแหล่งของกิน พูดเป็นน้ำลายไหล โตมากับแหล่งของกินอร่อยๆ พอสงกรานต์เนี่ย คุณยายก็เอาแล้วครับ กับคุณน้า กับคุณป้าทั้งหลายเนี่ย มาแล้ว กะละมังหน้าบ้าน สองสามกะละมัง ใส่ยางน้ำประปามาใส่ในกะละมังให้หลานๆเล่น คุณยายมีหลานทั้งหมดเจ็ดคน แต่ที่อยู่ด้วยนะฮะ เติบโตกันมาด้วยกันเนี่ย ก็ห้าคนนะครับ อีกสองท่านอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็บ้านคุณลุง บ้านอากูอยู่ติดกัน ตอนนั้นมีลูกอยู่สองคน โอ้โห ซุปเปอร์แก๊งเลยฮะ รวมกันเล่นน้ำ สาดน้ำกัน มันมีแต่ความสุข แล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเราสาดน้ำไปคนที่ถูกสาดน้ำน่ะ เขาจะมีความสุขกับเราหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ไอ้เด็กๆที่สาดน้ำมีความสุขแน่นอน แต่ผู้ใหญ่อาจจะไม่มีความสุขก็ได้นะ และสมัยนั้นคนเดินทางไปมาโดยรถไฟก็จะ ต้องเดินทางผ่านตรงนั้นก็เปียกกันหมด เอาเป็นว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลที่มันชุ่มฉ่ำทั้งประเทศ เหมือนกับที่สมัยก่อนเขาบอกเลย ชุ่มฉ่ำทั้งประเทศ และเป็นวันที่ร้อนมาก พอร้อนที่สุดเนี่ย เราเล่นน้ำ ไอน้ำเกิดขึ้นฝนตก พอวันที่ สิบสี่ สิบห้า วันที่สองที่สาม ของวันสงกรานต์เนี่ย จำได้เลยฝนจะตกและตกหนักมาก เพราะว่ามันสะสมไอเย็น มันก็เป็นวัฒนธรรมเป็นอะไรมุมมองที่สำหรับเด็กๆแล้วมันก็เป็นความสุขนะ อากาศช่วงนี้มันร้อนนะฮะ ก็ต้อง ใจเย็นๆกันหน่อย สาดน้ำเนี่ยนะฮะ อย่าเอามันอย่าเอาสนุกอย่างเดียว สาดความโชคดี สาดความสุข สาดความรัก น้ำไม่ต้องสาดแรงๆ สาดเบาๆ ไม่ใช่สาดโอ้โหเอาหน้าหันเลยนะ สาดทีนี่โอ้โหสะใจไม่เอานะฮะให้ความรักสร้างประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ต่างชาติจะได้มาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆ ก็ให้ทุกคนมีความสุข จะปะแป้งใครคิดไม่ออกก็ปะแป้งตัวเองปลอดภัยที่สุด ความสุขวันสงกรานต์ขอให้ทุกคนดื่มด่ำสนุกสนานครับ